เนี่ยสามารถตั้งตรงได้นะครับ ไม่โค่นล้มเมื่อเจอลมพายุนะครับนะหรือเมื่อเราไปชนหรือเราไปเขย่าแบบนี้นะครับต้นไม้มันก็จะไม่หลุดออกมานะครับเพราะมีรากยึดอยู่ที่ดินนะ โดยหลักๆมันก็จะมีรากแก้วกับรากฝอยนะครับนะรากแก้วกับรากฝอยนะ รากแก้วจะทำหน้าที่ยึดเป็นแกนหลักของเอ่อต้นไม้นะครับนะส่วนใหญ่เราจะพบได้ในพืชพวกไม้ยืนต้นใหญ่ๆนะครับ เช่นมะม่วงทุเรียนมังคุดขนุนต้นโพต้นอะไรนะครับ ต้นสักนะครับ จะเป็นพืชที่มีรากแก้วนะครับ ส่วนรากฝอยเนี่ยเราจะพบได้ เอ่อพืชจำพวก
พวกเอ็งอะไรสมองงอง่อยเหม็นสาบ
พืชเอ่อใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับต้นเล็กๆ เช่น ต้นหญ้าต้นข้าวโพดนะครับนะ
เหม็นสาบมากกว่าเนี่ยเพราะพวกเอ็งไม่อาบน้ำกันเลยก็
ต้นข้าวต้นอะไรต่างๆนะครับ
ดีนะศูนย์ศูนย์สี่
เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ
ดีนะศูนย์ศูนย์สี่มาช่วย
ต่อมา มันก็จะมีพืช
มาว่ากูปัญญาอ่อน
เอ่อมันก็จะมีรากอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เรารับประทานเป็นอาหารก็คือรากสะสมอาหารนะครับ
อืมเหม็นสาบพวกมึงไม่ได้อาบน้ำเป็นเดือนเลย
จะ
ไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับมึง อืมเถียงไม่สู้เหรอถ้าผมสู้อย่างนี้ไงอยากโดนสักหมัดไหม
มีหน้าที่สะสมพบได้ในพืชพวกแครอท
สันขวาน เอาขวานไปขว้างหน้ามึงดิสัตว์
เอ่อพวกหัวไชเท้านะครับ หรือผักกาดหัวนะครับเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นรากตูมๆใหญ่ๆแล้วเป็นสะสมอาหารเอาไว้
ไอตัวตลกเหรอ ผมไม่ใช่ตัวตลกผมคือเพนนี่ไว้จะกล้าไป หืม มาดิไอช่องเด็กกระโปกปกโปกปกโปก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 